นะก็ใส่หน้ากากอนามัยกันเตรียมพร้อมเอาไว้นะครับแล้วก็ท่านที่ยังอยู่ที่บ้านหรือท่านที่กำลังเดินทางกันมาอยู่ที่จะมาเจอกับพวกเราวันนี้ปราศัยใหญ่ ในการ ลงชิงชัยเลือกนายกอบจแล้วก็สอบจทุกคนในวันเสาร์หน้าเนี่ยนะครับใครที่กำลังเดินทางมาอยู่ก็เตรียมแมสมาด้วยแล้วกันนะเพราะว่าเราไม่มีแจกนะฮะผมเห็นสมาชิกหลายท่านได้ธงนะฮะไหนใครได้ธงไปโบกธงหน่อยเออ เดี๋ยวตอนเลิกงานเอามาคืนด้วย นะเราไม่มีแจกอะไรใดๆทั้งสิ้นแม้แต่ธงก็ต้องเอาคืนนะครับเดี๋ยวยังไงฝากทีมงานด้วยนะตอนเลิกงานเก็บธงกลับด้วยอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะไม่งั้นเดี๋ยว กกตเล่นพวกผมนะเออมันเคยมีจังหวะแบบเกือบจะผิดพลาดเรื่องนี้กันมาแล้วนะครับผมย้ำกันทุกรอบเลยในเรื่องของธงนะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ วันนี้นะครับห้องน้ำอยู่ทางด้านนู้นเนาะอยู่ทางด้าน ซ้ายแล้วก็ทางด้านหลังของทุกท่านนะครับทางด้านนู้นนะวันนี้รถพยาบาลของเราไม่มีแต่ว่าอย่างไรก็ตามเรายังมีฝ่ายการพยาบาลอยู่นะครับใครที่มีเจ็บป่วยอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับต้องขอความช่วยเหลือนะครับเชิญทางด้านหลังได้เลยนะเดินปุ๊บไปด้านหลังได้เลยโอเคไหมครับ เข้าใจนะ อ่าโอเค อยากจะพบกับธนาธรแล้วหรือยัง เนี่ยเห็นไหมเสียงแบบนี้แกยังเดินทางมาไม่ถึงแก ฮะผมกะอยู่แล้วว่ามานี่ต้องเสียงประมาณนี้ก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวพอเริ่มแดดร่มลมตกฝุ่นมันเริ่มน้อยลงอากาศมันเริ่มเย็นขึ้นผมเชื่อว่าเดี๋ยว พื้นที่เราจะ แน่นขนาดนับเมื่อวานผมไปเวทีปราศัยใหญ่มาที่จังหวัดสมุทรปราการครับทุกท่าน โอ้โหเรียกว่า คลาคล่ำอ่ะ ยิ่งตอนยิ่งดึกยิ่งดึกยิ่งมืดนะคนยิ่งเยอะเก้าอี้เต็มต้องเสริมเก้าอี้แล้วโชคดีอยู่ติดรถไฟฟ้า จัดที่ศาลากลางจังหวัดเลยอยู่ติดรถไฟฟ้ามีสกายวอล์กคนเดินมาปุ๊บลงยืนกันดูตรงสกายวอล์กได้เลย วันนี้เชื่อว่าเหล่าพี่น้องของพวกเราชาวสีส้มจังหวัดนนทบุรีทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่ในเพจ Facebook ก็ดีใน TikTok เองก็ดี เชิญนะครับวันนี้ตลาด บี บี ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวสเกตวันนี้พวกเราพรรคประชาชนมาปราศัยใหญ่ผมบอกเลยว่ามีตัวเด็ดตัวจี๊ดหลายคนวันนี้มันต้องมีไวรัลมีคลิปตัดไปลง TikTok กันบ้างแน่นอนนะรอติดตามชมกันได้เลยแล้ววันนี้ทุกท่านจะได้พบกับผู้สมัครสอบจของพรรคประชาชนทั้งสามสิบหกคนเลยนะครับโดยเฉพาะพระเอกของเราวันนี้นายกด้วยนะเดี๋ยวจะได้มาฟังนายกพูดเดี๋ยวจะได้มาฟังสมาชิกผู้สมัครสอบจของเราพูดนะครับว่าเขาเหล่านั้นมีวิสัยทัศน์เป็นอย่างไร เมื่อวาน สมุทรปราการ สามสิบหก คนเลือกขึ้นมาเวทีกันแค่เก้าคนนะได้ฟังกันเก้าคนแต่ก็ฟังกันแบบเต็มๆวันนี้ผมบอกเลยว่าชาวนนทบุรีนี่พิเศษ พิเศษใส่ไข่กว่าชาวสมุทรปราการเยอะทุกท่านจะได้เห็นหน้าค่าตาขึ้นมาครบหมดเลยสามสิบหกคน คนละหนึ่งนาที เดินขึ้นมาผมดูสคริปต์ได้เอ๊ะ นี่เหมือนมิสแกรนด์หรือเปล่านี่ เดินขึ้นมาหนึ่งนาทีเดินมาปุ๊บว่าผมเนี่ยเบอร์นี้ปุ๊บไปแล้วกลับ นะแต่ยังไงก็จะได้ฝากติดตามกันทุกท่านจะได้เห็นอย่างน้อยก็เห็นหน้ากันทุกคนเพราะอะไรรู้ไหมฮะที่อยากให้เห็นหน้าทุกคนและพูดเบอร์ทุกเบอร์อ้าวนายกเลือกเบอร์อะไร นายกเลือกเบอร์อะไร เบอร์สองนะ เบอร์สองสอบจของท่านเลือกเบอร์อะไร อะเบอร์อะไรมั่งนะ อันนี้เบอร์สามไอ้นั่นเบอร์สองตรงนั้นเบอร์หนึ่งเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ไอ้ครั้งที่แล้วตอนเลือกสสงงไหมงงไหมเลือกสส ไอ้เบอร์พรรคเบอร์หนึ่งไอ้เบอร์สสอีกเบอร์หนึ่งอ้าวครั้งที่แล้วกูอยู่เขตหนึ่งปีนี้กูอยู่เขตสอง อ้าวแล้วมันคนละเบอร์กันอีกอ้าวเขตหนึ่งเขตสองคนละเบอร์อีกไอ้สสจังหวัดเดียวกันมันเป็นซะแบบนี้ เพราะรัฐธรรมนูญหกสิบ ฉบับรัฐประหาร ทำมาให้ เขาบอกว่ามันทำให้มันง่ายขึ้น แต่ทุกท่านว่ามันยากขึ้นหรือมันง่ายขึ้น มันยากขึ้น มันสับสน ครั้งนี้มรดกตกทอด จากวิธีการไอ้เลือกเบอร์จัดเขตอะไรแบบนี้ มันยังมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ผมให้ทุกท่านเนี่ยจำเฉพาะเบอร์นายกเบอร์ เบอร์ เฉพาะนายกเบอร์สองจำติดหัวเอาไว้ไปปุ๊บกาให้ถูก ผมจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่าจังหวัดนนทบุรีเนี่ย บัตรนายกนี่สีอะไร สีชมพู แล้วบัตรสอบจสีอะไร สีเขียวบางจังหวัดแม่งเป็นชมพูกับฟ้า กูงงชิบหายเลยนะผมนี่ก็ไปหลายเวทีด้วยต้องมานั่งจำกูจำเลขยังไม่พอกูต้องมานั่งจำสีบัตรอีกเออมันอะไรกันนักหนานะครับจำแค่นายกเบอร์สองส่วนสอบจไปดูเอาหน้าตรงที่เลือกตั้งนี่แหละ ไม่ต้องไปจำนะ อย่ามั่นใจความจำของตัวเองขนาดนั้นนะ จำเลขเดียวพอนะ จำเลขสองเลขเดียวนายกพอส่วนสอบจ ไปดูเอาข้างหน้าเออกูอยู่เขตนี้นะมันเลขอะไรวะนะจำแค่ว่าเราจะเลือกพรรค โอ้ยเสียงหน่อยมากกลับบ้านดีกว่า เอาเราจะเลือกพรรค เออมันต้องแบบนี้นะตอนนี้ธนาธรใกล้ถึงแล้วห่างไปอีกประมาณสิบห้ากิโลแบบนี้เออ โอเคไหมเดี๋ยวเรายิ่งฮึกเหิมเรายิ่งเสียงดังแกติดตามอยู่ไงแกติดตามดูอยู่ในเพจ Facebook หรือไม่อาจจะดู TikTok อยู่ก็ได้อ่านะจะได้ฮึกเหิมจะได้เตรียมมาปราศัยมาพบกับพี่น้องชาวนนทบุรีทุกคนในวันนี้